สวัสดีค่ะ เทศกาลตรุษจีนนะคะ เราก็มาล้างไก่กันค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ไก่นะคะ เราล้างให้สะอาดๆนะคะ อันนี้คือเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋า เราก็จะนำไปต้มนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ต้มแล้วนะคะ เราจะเปิดแก๊สเบาๆนะคะ เพื่อที่จะให้ผิวของเขาสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ต้องค่อยๆนะคะ ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ต้องแบบให้น้ำท่วมตัวไก่ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาแขวนแบบนี้นะคะ ผิวของเขาก็จะสวยนะคะ ถ้าเราอ่าค่อยๆต้มนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม จริงๆแล้วเราต้มเยอะมากนะคะ อันนี้เราถ่ายมาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่สะดวกที่จะถ่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาแขวนไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาอ่าเย็นและให้น้ำในตัวไก่หยดออกนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวไก่แห้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทุกๆอย่างที่เขาทำคือเขามีเหตุผลนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกเราก็งงทำไมต้องแขวนใช่ไหมอ่า พอเขาก็อธิบายเราก็เลยเข้าใจนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีต้มไข่ด้วยนะคะ ไข่เป็ด ไข่ไก่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะมาย้อมสีนะคะ เพื่อให้สีของเขาสวยงาม คนจีนเขาจะถือว่าสีแดงเป็นสีนำโชคนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นส้มนะคะ มีส้มด้วยนะคะ ส้มลูกใหญ่ๆและสวยงามนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ของเซ่นไหว้ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อันนี้ก็นี่แหละค่ะ ของก็จะมีขนมถ้วยฟูนะคะ หรือว่าขนมอ่าฟุยฝ้ายนั่นเองเนาะ นี่ค่ะ มีส้มนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เราก็ต้องเตรียมนะคะ ของพวกนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า สวยงามไหม สวยมาก อ่า ขนมปุยฝ้ายนี่เขาไหว้เขาก็มีความหมายนะคะ ไหว้แล้วก็จะฟูนะคะ อ่า มีเงินมีทองนั่นเองเนาะ นี่ค่ะ มีต้นไม้ด้วยนะคะ มีสวนหย่อมอยู่หลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ของเราต้องเตรียมในวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็มีหลากหลายนะคะ มีผักซุงใส่ด้วยนะคะ ที่ต้องต้มนะคะ ต้องเตรียมนะคะว่าเราต้องมีอะไรบ้างเนาะ เนี่ยค่ะ ต้องทำนู่นนี่นั่นนะคะ พอถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะ นี่ค่ะ เราจะต้องทำให้สวยงามด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ทุกๆอย่างที่เขาไหว้เขามีความหมายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเป็ดด้วยค่ะ พี่น้องจ๋า เป็ดพะโล้เนี่ยค่ะ เป็ดพะโล้มีไก่นะคะ เขาจะต้องไหว้นะคะ ให้มีโชคลาภนั่นเองเนาะ เขาถือนะคะ คนจีน นี่ค่ะ ถึงเวลาเสร็จแล้วเราก็มาไหว้นะคะ ก็มีเป็ดมีไก่นะคะ เราไหว้หลายที่นะคะ อันนี้คือไหว้อากงอาม่านะคะ นี่ค่ะ ก็มีผลไม้ห้าอย่างนะคะ มีขนมเทียน ขนม อาเข่งนะคะ นี่ค่ะ มีหมี่เตี๋ยวนะคะ เขามีความหมายของเขา มีขนมหวาน มีผักต้มนะคะ มีอังบง ลูกชิ้น อ่ากระเพาะปลากระเพาะหมูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาไหว้ทุกอย่างมีความหมายหมดนะคะ เขาเชื่อว่าไหว้แล้วจะต้องโชคดี มีเงินมีทอง เฮงเฮงรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ไหว้เส้นหมี่เตี๋ยวก็หมายถึงแบบ อายุยืนยาวนะคะ นี่ค่ะ มีแผ่นเงินแผ่นทองด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ทุกๆอย่างคนจีนเขาไหว้นะคะ เขาถือว่ามีความหมายหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อันนี้ก็คือมาไหว้ที่ศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้าที่ใกล้บ้านนะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะ เวลามีเทศกาลนะคะ เขาก็จะไหว้เจ้าก่อนนะคะ ตามสถานที่ต่างๆนะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ กับข้งกับข้าวนะคะ เขาต้องไหว้ นี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ